อัปเดตพยากรณ์อากาศภาคอีสานมื้อนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ หกหก พร้อมเช็คพยากรณ์อากาศตั้งแต่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ หกหก ไปจนฮอดวันที่ สอง มีนาคม หกหก ไปรับชมรับฟังข่าวกันเลยจ้ามื้อนี้บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังแรงจากประเทศจีนยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนบนลักษณะเช่นนี้ก็สิส่งผลให้ภาคอีสานมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรงโดยอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ แปดถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ถัดมาเฮามาเช็คพยากรณ์อากาศล่วงหน้าตั้งแต่ ยี่สิบแปด ไปจนฮอด สอง มีนาคม หกหก ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ หกหก บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังแรงจากประเทศจีนก็ยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้อยู่ส่งผลให้ภาคอีสานมีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิจะลดลงประมาณ สองถึงห้า องศาเซลเซียสกับมีลมแรงจ้า ส่วนในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสอง มีนาคม หกหก บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนสิมีกำลังอ่อนลงเนาะพี่น้องเนาะ ลักษณะเช่นนี้ก็สิส่งผลให้ภาคอีสานเฮามีอุณหภูมิสูงขึ้นแต่ยังคงมีหมอกในตอนเช้าและมีอากาศร้อนในตอนกลางเว้นจึงได้พี่ๆน้องๆภาคอีสานกะดูแลสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงในระยะนี้ไว้นำจ้าหากมีข้อมูลเพิ่มเติมหรือมีการอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับพยากรณ์อากาศภาคอีสานออกมากี่ก็จะอัปเดตให้พี่ๆน้องๆทุกท่านได้รับทราบอยู่ดีมีแห้งฮักแพงคือเก่าดูแลสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อไปละจ้าบ๊ายบาย